อ่ะมาดูเธอคนนี้ก็ไม่ดีกว่าชเวเยนานั่นเองนะคะโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นข่าวไม่ดีเลยเป็นข่าวลือที่ค่อนข้างที่เธอบอกว่าเธอรู้สึกเสียใจมาก
ครับ เออ ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าข่าวนี้เนี่ยหลุดออกมาได้อย่างไรนะคะ เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยทางสถานีโทรทัศน์ เอส บี เอส นะคะก็ได้รายงานข่าวว่าน้องชายของอีแจฮยอนซึ่งเป็น
ครับ
ซี อี โอ ของทาง ซี เจ Group ที่ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ยักษ์ใหญ่มากๆเลยนะคะในวงการบันเทิงแล้วก็สื่อในเกาหลีใต้ก็ได้มีส่วนช่วยให้เซเลบริตี้สาวที่มีชื่อว่านางสาว เอ
อืม
ได้เป็นสมาชิกประจำรายการโทรทัศน์ของทาง ซี เจ Group รายการหนึ่งโดยใช้เส้นสายซึ่งในภายหลังนะคะมีการเปิดเผยว่านางสาว เอ ที่ว่าเนี่ยก็คือ Choi Ye Na นะคะอดีตสมาชิกสาวแห่งวง ไอซ์วัน แต่ทางเยหวาเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะต้นสังกัดของเยนาได้ออกมาโต้ข่าวนี้แบบทันทีเลยนะคะแล้วก็ได้ออกแถลงการว่าจะฟ้องเพื่อเอาผิดกับใครก็ตามที่ปล่อยข่าวลือนี้ออกมา ทางต้นสังกัดของเยนาเนี่ยก็เผยว่าข่าวลือนี้ได้สร้างความกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจกับเยนาเป็นอย่างมากส่วนคอมเมนต์ที่ต่อว่าเธอแบบเสียหายทั้งที่ไม่เป็นความจริงก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกให้เธอนั้นรู้สึกแย่มากขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าชื่อเสียงที่เธอได้รับในทุกวันนี้เนี่ยเป็นการสร้างชื่อด้วยความสามารถของเธอเองและเธอก็เพิ่งจะสร้างความฝันให้กลายเป็นจริงในวัยเพียง ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้นโดยที่ไม่ได้อาศัยมือของคนใหญ่คนโตไหนมาช่วยเลยค่ะ ทางด้านเยนาเองนะคะก็ได้ออกแถลงการส่วนตัวเพื่อโต้ข่าวนี้ด้วยตัวเองเช่นกันโดยเธอบอกว่าในตอนแรกเนี่ยเธอลังเลนะคะว่าจะเขียนแถลงการดีหรือเปล่าแต่ในที่สุดก็ตัดสินใจเขียนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองเพราะว่าข่าวลือเนี่ยก็คือช็อกความรู้สึกของเธอนะคะส่วนตัวเยนาเองรู้ข่าวนี้ในระหว่างการทานอาหารอยู่ที่บ้านและอยู่ๆเนี่ยก็เห็นชื่อของตัวเองไปพัวพันกับครอบครัวของผู้มีอิทธิพลในวงการสื่อซึ่งเป็นข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริงเลยเพราะว่าเธอนั้นไม่เคยเจอคนคนนั้นด้วยซ้ำ โดยเยนานะคะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีคนปล่อยข่าวที่ไม่เป็นความจริงนี้ออกมาเพราะว่ามันเนี่ยทำลายกำลังใจของเธอที่ทำงานอย่างหนักเพื่อทำความฝันให้เป็นความจริงด้วยตัวเองมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการค่ะ และสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกแย่ที่สุดเนี่ยก็คือมีคนจำนวนมากเชื่อข่าวลือนี้และต่อว่าเธออย่างรุนแรงซึ่งก็ทำให้เธอนั้นเจ็บปวดมากนะคะ เยนายืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นบุคคลในข่าวลืออย่างแน่นอนและถึงแม้ว่าจะทั้งช็อกแล้วก็เศร้าแต่เธอเนี่ยก็จะโฟกัสไปยังการทำงานต่อไปเพื่อแฟนๆ โดยเยนานะคะให้สัญญาว่าเธอจะมองโลกในแง่ดีเข้มแข็งแล้วก็จะเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุดก่อนที่เธอนั้นจะทิ้งท้ายว่าตอนนี้ได้เข้าสู่หน้าหนาวเต็มตัวแล้วขออย่าให้มีใครนั้นรู้สึกแย่แบบเธอเลยและขอให้แฟนๆทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะ
ครับ
ข่าวลือนี้ก็ถือว่ารุนแรงมากนะคะถ้าไม่เป็นความจริงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะคะ
ครับ